กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับน้องครีมลาวกับช่อง TumRoi Channel ค่ะ พันพรือกันมั่งคะทุกคนบ่ายดีกันโยลนะ โควิดไม่ได้พาทุกคนไปไหนใช่ไหมคะ ก็วันนี้นะคะน้องครีมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันว่าที่อเมริกาเนี่ยยอดคนติดเชื้อแบบเยอะอลังการงานสร้างมากเลยก็ตอนนี้ก็ที่ดูในข่าวก็ประมาณ 23 ล้าน ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดเลยค่ะ ต่อผู้ติดเชื้ออยู่ที่ประมาณ 23 ล้าน3แสนกว่าคน ซึ่งมันเป็นยอดที่ลุยมากเลยทุกคน เนี่ยทุกคนข้อมูลที่คิมได้มาเนี่ยก็คือวันนี้เลยจะสดร้อนๆก็คือวันที่ 13 มกราคม ก็คือเป็นวันพุธนี้เองค่ะ ประเทศไทยตอนนี้ก็คือแบบว่าเป็น second wave แล้ว ที่อเมริกา wave แรกยังไม่ผ่านไปที่ทุกคน มีแต่พังกับพัง เศรษฐกิจทุกอย่างคือแบบว่า โอ้แจ๊กแจ๊กยำมั่งแมทตอนนี้ ก็เราไปดูกันเลยค่ะว่าเราอะไปตรวจโควิดกันอะไรยังไง อ่ะอ่ะอ่ะรออะไรล่ะ ไปกันสิคะ เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะกำลังจะไปตรวจนะคะ แต่เราก็ยังคงใส่แมสอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าเวลาเราไปตรวจเนี่ยเขาจะให้เราใส่แมสไม่ให้เราถอดเลยนะคะ แค่เราลดแค่จมูกมาแค่ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ใส่ไปก่อน ก็ของครีมนะคะครีมจองคิวมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็คือแบบนั่งกดไปเล่นๆไปเรื่อยสรุปฟลุกได้คิวมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนได้คิวเวลาที่เราว่างพอดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนของพี่บอลเนี่ย เมื่อเช้าตื่นมาตั้งแต่6โมงเช้าก็มานั่งกดกดกด refresh refresh กันก็ยังไม่ได้คิว พอตอน8โมงเช้าเราก็มานั่งกดกันอีกเนี่ย ระหว่างขับรถก็กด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 กันไปเรื่อย ก็ได้คิวมาตอน8โมงครึ่งซึ่งเป็นเวลาเดียวกันเลย มันหลุดมาไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันอาจจะมีคน cancel แล้วเราก็แบบได้คิวพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าโชคดีไปก็ฟลุกไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังขับรถกันไปเลยค่ะ รีบกันไปเลยค่ะ การตรวจที่นี่นะคะ เราไม่สามารถ walk in นะคะ ก็เขาจะให้ make appointment แต่ว่ามี walk in ไหมที่แบบ walk in ปุ๊บแล้วตรวจได้เลยอย่างเงี้ยมีไหมมี แต่มันเป็นหาได้น้อยมาก เพราะมันจะเป็นคล้าย ๆ แบบว่า เป็นรถอะเป็นรถเหมือนรถไปรษณีย์บ้านเราที่แบบไปรษณีย์เคลื่อนที่อะไรอย่างเงี้ยก็ไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีให้ตรวจพวก HIV ด้วย แล้วก็พวกแบบอันนี้ด้วยแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าแบบมันมีชุกชุมหรือเปล่าแต่ว่าที่เคยเห็นอะนะก็คือแบบว่าก็เคยเห็นแค่ครั้งเดียว แต่ว่าก็ไม่ได้ไปตรวจแต่คนก็เยอะอยู่ค่ะ วันนี้นะคะครีมกับพี่บอลก็จะมาตรวจกันแบบ drive thru นะคะก็ขับรถกันมาตรวจแล้วเขาก็จะถามว่า ตรวจกี่คน2คนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็บอกเขาไปแล้วก็เราก็ให้บอกชื่อเขาโน่นนี่นั่นไปก็ ดูกันค่ะว่าเป็นยังไงตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะคะ ก็แอบตื่นเต้นทุกครั้งที่เวลามาตรวจโควิดเพราะอะไรเพราะกลัวเป็นโควิดก็คือแบบ ถามว่ากลัวไหมกลัวมากเลยนะโควิดนี่คือมันน่ากลัวจริงๆนะเอาจริงๆคือแบบ ไม่อยากเป็นอ่ะเพราะเราก็แบบมีภาระหลายๆอย่างมีร้านมีอะไรอย่างเงี้ยแบบ เนาะ มีอะไรแนะนำบ้างเรื่องโควิด
ใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับ
แล้วอะไรอีกคะแค่นั้นเหรอคะ
ครับ
ตรวจเนี่ยนี่คือที่ตรวจนะคะ เห็นไหมเป็นซุ่มแล้วเห็นไหมมาตั้งเป็นกลางเต็นท์กันแบบนี้แล้วนี่คือสถานที่ตรวจโควิดของเรานะคะ โอ้นี่คือทางเข้านะคะ นี่นะคะคือทางเข้านะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย แท็กซี่ thank you นี่นะคะพอตรวจเสร็จแล้วเขาก็จะให้ใบนี้เรามานะคะเขาให้มาทั้งหมด2ใบนี่ บริษัทเรามาตรวจคือเขาชื่อว่า Color นะจ๊ะ นี่ คือบาร์โค้ดนี้ให้มาทำอะไรก็คือให้มาเราเวลาผลมันออกแล้วมันจะใช้เวลาประมาณ 1-3 วันในการที่จะแบบว่ารู้ผล พอเรารู้ผลมันจะมีข้อความส่งมาทางมือถือหรือไม่ก็ส่งมาทางอีเมลว่าแบบว่าเอ้ยผลของเธอออกแล้วนะเธอไปเช็คได้เลยอะไรแบบเนี้ย นี่ก็คือเราก็ดูว่ามันตรงกับเลขตัวเลขในบาร์โค้ดเราไหมนะคะทุกคน เอาง่ายๆเลยนะอธิบายให้ฟังว่ามันขั้นตอนมันมีอะไรบ้างตั้งแต่เข้าไปนะคะก็คือ ตอนแรกพอมันเข้าไปใช่ไหมทุกคนเขาจะชูป้ายว่า you มี appointment ไหม เธอได้จองมาไหม จองถ้าจองก็คือเข้าแต่ถ้าไม่จองก็คือให้ออกแต่ว่าเราจองมาเราก็ได้เข้าต่อไปเขามาห้ามถ่ายวิดีโอห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายได้เลยนะคะเวลาตรวจหรือว่าตอนที่เข้าไปก็คือขับตรงไปตรงไปเรื่อยๆเขาก็จะแบบว่า มีเป็นโซนว่าโซน A โซน B โซน C โซนโน่นนี่นั่นก็แล้วแต่ก็คือเขาจะให้เราจะมีคนมาคอยบอกว่าให้เลี้ยวนี่นะให้เลี้ยวซ้ายให้เลี้ยวขวาเราก็เมื่อกี้เราก็เลี้ยวซ้ายไปเราเลี้ยวขวาไปเราก็ได้ไปอยู่โซน B ถึงที่นี่ก็พอเราขับไปเขาจะมีคนมาให้ก็คือมันจะเป็น station แหละคือ station check in ก็คือเขาจะให้เราชู เขาเรียกว่าอะไรนะชูบัตรประจำตัวของเราก็คือแบบเหมือนบัตรประชาชนบ้านเราแล้วเป็นนั้นหรือไม่ก็พาสปอร์ต ก็ชูไปก็คือเขาจะดูว่าชื่อเราตรงกับที่จองมาไหมนะคะก็คือแต่เราไม่ต้องเปิดกระจกนะตอนนั้นแค่ชูเขาหน้ากระจกแบบอะไรแบบเนี้ย ถึงทีนี้ก็ พอเช็คอินเสร็จแล้วมีชื่อตรงโน่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปต่อมันก็จะมีอีก station ก็คือเป็น station เขาเรียกว่าอะไรนะก็คือเป็นการตรวจแล้วทีนี้ก็คือแบบว่า เขาจะมา swab ที่จมูกเรานะคะแต่อุปกรณ์ที่เขา มีก็คือมีแค่ cotton bud ง่ายๆเลยก็แค่ cotton bud แล้วก็จะมีแบบหลอดใส่ไส้ที่เขาไว้ใส่ cotton bud แล้วก็จะมีน้ำไอตัว cotton bud นั่นแหละหมุนๆในจมูกเราปุ๊บ พอหมุนเสร็จแล้วเขาก็หย่อนลงไปในหลอดที่มันมีน้ำอยู่ระหว่างที่ตรวจเขาจะให้เราลดกระจกลงดับเครื่อง หลอด แล้วก็พอระหว่างที่ตรวจไปก็ใช้เวลาประมาณสัก10นาทีคนละเอ้ยไม่ใช่10นาทีพูดผิดคนละ10วินาที <laughs> ขอโทษค่ะคนละ10วินาทีก็คือใช้เวลาแป๊บเดียวมาขับรถมาพุดปัดพุดปัดปุ๊บเสร็จแล้วถึงแบบรวดเร็วทันใจแบบสะดวกสุดๆคือแบบว่า นี่คือได้คิวตอน 8:30 นตอนนี้ 8:40 นนี่คือแค่ถึงบ้านแล้วกลับบ้านแล้วก็คือเร็วมากๆสะดวกมากๆนี่คือแบบดีมากเลยทีนี้ แต่ว่าทีนี้เวลาตรวจก็คือถามว่าเจ็บไหมก็ไม่เจ็บเหมือนเราเคยเอา cotton bud นั้นเคยเล่นไหมเอา cotton bud มาแยงมูกเลยมาเลยเมื่อเลยแต่ว่าอันนี้เขาจะแบบออกแรงนิดนึง <laughs> ออกแรงแบบ <laughs> น้ำตาลตอนนี้ก็ได้รู้กันแล้วใช่ไหมว่าแบบตรวจกันเป็นพืชทีนี้แบบมันเข้าถึงได้ง่ายจริงๆนะคือแบบว่า ตรวจแป๊บเดียวเสร็จอะคือมันกับเราไปซื้อ KFC Starbucks แบบขับรถไปซื้อ drive thru ไปซื้อแบบนั้นแหละคือแบบอันนี้ก็คือแบบตรวจแบบนั้นเลยนี่คือแบบง่ายมากคือไม่โรยง่ายพื้นแล้วนะก็มันง่ายมากเพราะเวลาแบบตรวจเสร็จปุ๊บขับรถไปทำงานต่ออะไรแบบนี้คือแบบได้เลยอะคือแบบดีอะ ก็ต้อง ขอบคุณพวกแบบว่ารัฐบาลโน่นนี่นั่นของเขาที่แบบว่าเขาดูแลประชาชนเขาดีมากเลยนะคะเราก็ได้พ้นพลอยได้ไปด้วยนะ <laughs> โอเคเลย ก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะคะว่าให้ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะตอนนี้ไล่ประเทศแล้วที่แบบอาจจะมี second wave third wave fourth wave อะไรก็แบบเยอะแยะมากมายแต่ว่า อเมริกาตอนนี้ก็คือ first wave นี่ยังไม่หมดไปที่นะคะคือไม่ยังไม่ให้ไปที่ก็คือยังคงต้องแบบว่าดิ้นรนต่อสู้กับอีโลกนี้ต่อไปก็มีหลายคนติดแต่ว่า ติดแล้วก็ไม่ได้แบบว่าอะไรก็ดูแลแค่ดูแลตัวเองดีๆรักษาตามอาการโน่นเอาละค่ะ พูดกันพอหอมปากหอมคอแล้ววันนี้ก็ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปทำ ไปตรวจโควิดนี้นะคะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะไปละจ้าบ๊ายบายจ้า